ถ้าคนเดียวกันก็ทั้งหมดก็ให้การคนเดียวกันเลย ระบุชื่อคนเดียวกันว่าลักษณะจ้างวานหรือ วานเฉยๆไหว้วานเฉย
ก็คือ ตอนแรกก็คือจ้างวานมาลงวัดมันก็ครับ
ๆจ้างวานก็คือจ้างเที่ยวละเท่าไหร่
ราคาผมก็ไม่รู้ เห็นว่ามาลงวัดผมเขาร่วมทำบุญด้วยมาช่วยอะครับ
อันนี้ก็คือไหว้วานมาเราก็มาช่วยด้วยความเต็มใจ
ครับผม
ไม่เอาอามิสสินจ้าง จริงหรือเปล่า เอากันตรง
เขาจะช่วยค่าน้ำมัน
ช่วยค่าน้ำมัน
อะไรนี่แหละครับ แต่ว่าเขา
ระบุจำนวนเงิน
ไปลงวัด
ไม่ครับ
แต่ไม่รู้จำนวนเงินว่าจ้างเท่าไหร่
ขอด้วยนะครับ
จ้างตามขออะ
ครับ คือภาษา
ภาษาพื้นบ้านนะครับ
ครับ
ๆเขาติดต่อเมื่อวันที่เท่าไหร่ฮะ
เมื่อวันที่เท่าไหร่นี่ผมไม่รู้ครับ
น่าจะก่อนยกสัก2-3 วันนะครับ
ของผมนี่8 โมงวันนี้ครับ
เอา8 โมงวันนี้
ครับของผมคน
ถ้าคนเดียวกันก็ทั้งหมดก็ให้การคนเดียวกันเลย ระบุชื่อคนเดียวกันว่าลักษณะจ้างวานหรือ วานเฉยๆไหว้วานเฉย
ก็คือ ตอนแรกก็คือจ้างวานมาลงวัดมันก็ครับ
ๆจ้างวานก็คือจ้างเที่ยวละเท่าไหร่
ราคาผมก็ไม่รู้ เห็นว่ามาลงวัดผมเขาร่วมทำบุญด้วยมาช่วยอะครับ
อันนี้ก็คือไหว้วานมาเราก็มาช่วยด้วยความเต็มใจ
ครับผม
ไม่เอาอามิสสินจ้าง จริงหรือเปล่า เอากันตรง
เขาจะช่วยค่าน้ำมัน
ช่วยค่าน้ำมัน
อะไรนี่แหละครับ แต่ว่าเขา
ระบุจำนวนเงิน
ไปลงวัด
ไม่ครับ
แต่ไม่รู้จำนวนเงินว่าจ้างเท่าไหร่
ขอด้วยนะครับ
จ้างตามขออะ
ครับ คือภาษา
ภาษาพื้นบ้านนะครับ
ครับ
ๆเขาติดต่อเมื่อวันที่เท่าไหร่ฮะ
เมื่อวันที่เท่าไหร่นี่ผมไม่รู้ครับ
น่าจะก่อนยกสัก2-3 วันนะครับ
ก็คือ3คนนี้ลุงเทียนเป็นคนรับโทรศัพท์ติดต่อเป็นผู้ประสาน
ครับ พี่เชียร์
ชื่ออะไรนะ คนที่ว่าพร้อมกันนะเอาก่อน
สมคิดตาสุขครับ
นายสมคิดเนาะ
เน็กไปไหนแล้วเน็ก
สมคิดอ้าวแล้วใคร
มงคลไม่ต้องไปโรงพักอีก
นายมงคล
แล้ววิเชียร กินยา
ครับนามสกุลผมมีนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวคนไทยหก
เยี่ยมเยี่ยม
มันจะป้องกันโควิด
ป่าสะเมิง
ข้างในให้เป็นที่ไหน
ป่าสะเมิงครับพ่อเป็นป่าสะเมิงนะ มันมีโฉนดเหรอตรงนั้น
คนได้กินแล้ว
โฉนดมีก็เอามาแสดงถ้ามี
พี่เอาสายคนเลยโอ้ยสาย
ต้องบนอย่างทุกเปิงครับ